สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับนะคะสู่เพจสีนุ่นสาวภูไทนะคะวันนี้อีลาสวัสดีทุกคนนะคะ ไปคาเฟ่แบบสไตล์ญี่ปุ่นเลยนะคะ ทุกคนเบิ่งญี่ปุ่นมากนะคะ ซื้อร้านอาตะนิเมะนะคะก็คือเป็นร้านคาเฟ่สไตล์ญี่ปุ่น แต่ว่าร้านนี้นะคะตั้งอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานีนะคะอีลามาเฮ็ดธุระอยู่อุดรพอดีก็เลยแวะมานะคะ เบิ่งทุกคนก็จะมีเค้กขนมหวานอีหยังพร้อมนะคะวันนี้อีลาก็กินกาแฟอีกแล้วนะคะ สั่งเป็นมอคค่าเนาะบรรยากาศในร้านนะคะ จะมีของตกแต่งน่ารักมากแล้วก็เมนูที่เป็นอันนี้อีลาบ่แน่ใจว่าเขาเอิ้นว่าหยังแต่ว่าอีลาก็สั่งไว้แล้วนะคะอันนี้ก็ตกแต่งแบบสไตล์ญี่ปุ่นมีของน่ารักมากมายนะคะ แล้วก็มีหลากหลายเมนูนะคะ ทุกคนนี่อีลาก็คือเห็นกระจกบ่ได้ค่ะก็ต้องเซลฟี่แหน่จักหน่อยนะคะนี่คือบรรยากาศในร้านนะคะ ห้องน้ำก็คืออยู่ในโตในร้านเลยนะคะ ทุกคนคือร้านเขาอะแบ่งเป็นสองชั้นเนาะจะมีชั้นสองอะจะเป็นร้านอาหาร แต่ว่าอีลาแบบกินข้าวมาแล้วก็เลยบ่ได้กินข้าวอยู่นี่นะคะ ก็เลยมากินแบบกาแฟแล้วก็ท่ากินขนมนะคะ ตอนนี้คือนั่งนั่งท่ากินขนมก็เลยแบบเอ้ยถ่ายคลิปทานะคะ คือบอนะคะ คือนั่งแบบเฮ็ดท่าไร้สาระไปนะคะ นี่นะคะ ได้มาแล้วนะคะนี่คือท่าประมาณอีกสิบห้านาทีนี่แหละเพราะว่ารสที่อีลาอยากกินมันหมดนะคะ มาซิมเบิ่งว่ารสชาติสิแซ่บบ่ทุกคนก็คือแบบแซ่บนะคะอีลาแต่เคยกินขนมอันนี้แต่ก็บ่ฮู้ว่ามันชื่อเมนูว่าหยังอีลาลืมนะคะ ต้องขออภัยนะคะ ก็คืออีลากินมันน่าจะเป็นไส้ถั่วอัลมอนด์นะคะก็แซ่บอยู่ค่ะทุกคน
ราคาน้ำกับขนมก็เริ่มที่หลักสิบนะคะ ก็บ่แพงราคามิตรภาพอยู่เดะค่ะทุกคนมาละแวะซิมกันได้เด้อ
วันนี้คือบรรยากาศนอกร้านนะคะ ทุกคนนี่ก็คือนั่งซิลๆนี่มีมีมองแบบให้เล่นเกมพร้อมนี่แต่อีลาก็บ่ฮู้ว่ามันคือเกมอีหยังนะคะก็จะมานั่งแบบถ่ายรูปนะคะ ตามที่ เอฟ ซี ได้หาแต่เบิ่งรูปอีลาไปไผทันได้เบิ่งไปกดไลค์กดแชร์ให้อีลาแหน่เด้อนะคะ ลงรูปให้เบิ่งละเซตนี้นะคะมีอันนี้อีลาบ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นเกมหยังผู้ใดฮู้ก็คอมเมนต์บอกอีลาแหน่เด้อนะคะคืออีลาก็บ่ฮู้ว่าเล่นจั่งใดมันเป็นคือแม่เหล็กมีเหล็กดูดพร้อมนี่ค่ะทุกคนนี่ก็จะมีบรรยากาศให้ขึ้นไปเทิงๆชมวิวพร้อมแล้วก็มีให้นั่งเบิ่งน้องปลานะคะปลาคือมีแต่ตัวใหญ่ๆค่ะทุกคนนี่มาเบิ่งกัน ตรงนี้ก็คือลมพัดเย็นดีแฮงนะคะ ทุกคนนี่น้องปลาก็คือมีแต่ตัวน่ารักนะคะ จะนั่งชมวิวเบิ่งน้องปลาตรงมุมนี้ก็ได้นะคะ ทุกคนเบิ่งน้องน่ารักแฮงนะคะ นี่บรรยากาศภายในเออภายในว่าซั่นบรรยากาศนอกร้านนะคะนี่นี่ล่ะก็คือ อันนี้ก็เป็นมองให้เล่นอีกแล้วมันจะมีหมากขาวกับหมากดำแต่อีลาก็บ่ฮู้ว่าคืออันเอิ้นว่าเกมอีหยังนะคะ ทุกคนนี่นี่นี่ฮู้จักบ่อีลาก็คือนึกว่าเป็นบักฮอตนะคะบ่แม่นนะคะแต่ว่าเล่นเป็นตารางคือบักฮอตก็ได้เด้อค่ะทุกคน เอฟ ซี ถ้าผู้ใดแบบฮู้จักก็คอมเมนต์บอกอีลาเด้อว่านี่เขาเอิ้นว่าเกมอีหยังเล่นจั่งใดนะคะทุกคน
ข้างนอก
ร้านก็บ่ได้อากาศร้อนปานใดนะคะก็พอดีเย็นๆนี่บรรยากาศนะคะ ก็จะประมาณนี้เลยค่ะทุกคนเอาละค่ะทุกคนจากในคลิปนี้เนาะอีลาก็ฝากนะคะพี่ๆอัน เอฟ ซี ทุกคนนะคะ กดไลค์แล้วก็กดแชร์ให้อีลาแหน่เด้อนะคะ ผู้ใดทันได้ไปกดไลค์รูปก็ไปกดให้อีลาแหน่เด้อค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อบ๊ายบาย